เปิดโปร สามทีม เฮ้ย โอ้โหเลือดกูไอสัตว์เข้ามาดิ เออ โอเคก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งนะคลิปนี้เรามาอยู่กับเซตไอเทม ดูดเลือดของช่องอาราติสอีกแล้วนะเรียกได้ว่าน่าจะถูกใจน้องๆหนูๆหลายๆคนนะซึ่งกูก็เล่นมาประมาณ 4-5 รอบแล้วแหละแต่รอบนี้น่าจะเล่นดีที่สุดแล้วกันเอาเป็นว่าเล่นดีที่สุดแล้วกูน่าจะเล่นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปรับชมรับฟังในเกมกันเลย Let's go now มาวะ offlane ตัวคอก vs ตัวคอกวะใครมันจะคอกกว่ากันวะไอ้เหี้ยโดนบูลลี่ทั้งสองตัวเด็ดวะ เอาเอ้ยเอาสองกว่าแล้วไงวะสองกว่าแล้วไงวะเพื่อนแล้วไงแล้ว เรียบร้อย ขี้ลืมดูป่ามาเลยเอ้ยป่ามันอยู่ล่างนี่วะดาซี่มังกรเล็กชิวๆ เอ้ยมาหลอดวะ ยาโอ้โหเมฆเหี้ยอะไรเนี่ยดูดก็ได้เหรอวะเพื่อนเกม มีสไลด์นะเฮ้ยสแต็กเราล้นแล้วว่ะเพื่อนตกไปแล้วพิกเกอร์เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอย่า โนเก็บเลือดโอ้โห ตาย แม่งเอ้ย โอ้โหเมื่อกี้แม่งเอ้ยเสียดายว่ะมาหลอดก็ไม่ได้คิวอ้าวไอ้น้อง ไหวปะล่ะ เอ้ยโอ้แม่งเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห สัตว์ โอ้ขึ้นเลยกูยังไม่ได้เล่นเลยเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล มาเวลมีสี่แล้วไงวะเวลมีสี่แล้วไงวะเวล3เวล5วะเอา ก็มาดิ เอาตัวคอกเวตัวคอกวะตัวคอกเวตัวคอกตัวคอกเวตัวคอกตัวคอกเวตัวคอก เปิดโป เอ้ย อะไรวะไม่มาช่วยยังมาล้าดีกว่าโอ้ทีมกู ดีนะเซตไอเทมนี้ยังอย่างน้อยก็ยังมีดาบคีกับดาบสายฟ้าอย่างน้อยก็ผมก็ยังเล่นง่ายอยู่นะมีของที่ถนัดอยู่2ชิ้นนี่แหละแล้วปลาไหลมันไปไหนของมันวะไอ้ ไปอะฮะเลนล่างกูเรียบร้อย ปลาไหลโผล่บนแล้วนะ เอาเอ้ยเฮ้ยมันไม่กลัวกูเลยเหรอวะไอ้เหี้ยปลาไหลเหี้ยดิ ต้องมาแอบตีกลางหน่อยแล้วกัน นี่ ไปฮะต้องรีบกลับไปฮะ ปลาไหลมันขึ้นชื่อในการหลอยอยู่แล้ว
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
อ้าวพี่มาแล้วไอ้น้องไม่ได้หรอก
そんなものよりもっと大事なものが。
แล้วเราเคลียร์คลิปเร็วซะด้วยสิ ไปไหนดีวะเฮียเอานี่เลยแล้วกัน เอ้ยหวัดดีน้องเอาเป้า
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ปลาไหลมันไม่กลัวเราเลยนี่หว่า
の理不尽さなんだ。
ถ้ามันไม่กลัวอย่างนี้แสดงว่ามันอาจจะมีด้วงอยู่ก็ได้นะด้วงมันหายจากแมปอยู่แย่แล้วกูสตาร์เบิร์ดตีไม่โดน เปิดโปรไอ้น้อง กูรออยู่เลยไปไหน ปั่นสองสไลด์โดนสวย โอ้โห โอ้โหไอสัตว์โอ้โห ว่าแต่โชว์2-1 2-1เท่ๆสักหน่อย
このゲームは遊びじゃないんだ。
ตอนนี้ป่าตายสองนะเอ้ยแล้วไอ้เนี่ยเมดอ๋อเมดอยู่กลางโอเคแครี่อยู่ล่าง มาหลอดอยู่ไหนวะ ไปดีกว่า
รวบตัว
ไปแอบลอยเก็บเลือดได้ไหม เพื่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
แต่ผมว่าเลือดแค่นี้ผมว่าฆ่ามันได้นะไอ้ปลาไหลอ่ะเฮ้ยเลนกลางโผล่เลนกลางหมดแล้วโอเคสวย
ศัตรูหายไปแล้ว
ปลาไหลหายนะเพื่อนเอาอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างแล้วข้างแล้วฟิกเกอร์โยก
ศัตรูหายไปแล้ว
ตัวข้อเวทตัวข้อก็มาดี เกมแม่งมาดีว่ะตานี้ว่ะ อาจจะได้คลิปก็ได้นะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
กีด้วงอยู่แถวนี้ไปไหนเอ่ย มาดิ ปลาไหลไปล่างกันนะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
งั้นเราเอาบนเลยแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ยปลาไหลเอ้าสไลด์ไปแล้วสตาร์เบอร์ทีม เอาไอ้น้อง ไม่ต้องเปิดโปรเลยวะ ตีได้ไหมเนี่ย มาหลอด แย่แล้วเพื่อนแย่แล้วโน โอเคครับเดี๋ยวเราสลับมาที่เลนล่างกันดีกว่านะให้ carry ไปตี Dark Slayer ดีกว่าน่าจะมี fight กันข้างล่างอ่ะ โอ้ แต่ เดี๋ยวนะ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
มัวเลนเปล่ามัวเลนอะไรครับน้อง มึงเล่นเป็นหรือเปล่าวะ อุ้ยเฮ้ยโป อิเซ ดักทางกูเลย
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตีศัตรูยังไม่เกิด
เปิดโปรไอ้น้องสตาร์เบอร์ทีม อ้าวอ้าวว่าไงวะเพื่อน จับไม่โดน ไอ้เหี้ยตานี้มันศึกตัวคอกนี่หว่าไอ้เหี้ยไอ้พวกตัวคอกทั้งหลาย
ไปแล้ว
เอ้ย สตาร์เบอร์ทีม
スターバースト。
ไอ้เหี้ยกูโคตรเกิดตานี้ไอ้สัส
Dark Slayer has been defeated.
ตืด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 
ศัตรูหายไปแล้ว
ปลาไหลโผล่กลางนะ เอ้ยโผล่บนไปแล้วแต่
誰かを見殺しにするくらい
ถอย
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
โจมตี
ว้าวได้ดาบดูดเลือดแล้วนะเราน่าจะไม่ต้องกลับบ้านแล้วทีนี้ อ้าวว่าไงน้อง ปาดี สไลด์เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าทำไมกูสไลด์ไม่ออก อ้าวยังไงอะยังไงอะ
この世界での強さ
ยังไงอะ แตกแล้วอ่ะแตกแล้วอ่ะเพื่อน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 
もっと大事なものがある。
ไปแล้วจ้า
ศัตรูหายไปแล้ว
ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งจบไอ้สัสของกูยังไม่เต็มเลยเหี้ยขี้เกียจเล่นใหม่ จะได้โชว์ดูดเลือดปะเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดึงมาดิ ดึงดี <laughs> ไม่ดึงไอ้สัส
โจมตีบ้านศัตรูเลย Your team has destroyed a tower.
ไปฮะเดี๋ยวไปบนดีกว่าบนน่าจะมีไฟแล้ว
何があろうと返してみせる。
อ้าว carry เราตาย
あの世界、スターバーストストリーム。
โอเคพี่มาแล้วน้อง เปิดโปร สามทีม
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Double kill.
โอ้โหเลือดกูไอสัตว์เข้ามาดิ
Quad kill.
เออ
Mega kill.
ไอสัตว์ mega kill อ่ะ โอ้ถ้ากด recover ทันนะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยถ้ากด recover ทันไอสัตว์กูไม่ตาย
โจมตีบ้านศัตรูเลย
น่าจะจบแล้วนะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับรายการเปิดโปร Channel สำหรับเซต ขวัญใจน้องๆหนูๆทั้งหลายของช่องอารัตตินนะเซตดูดเลือดของพี่แกนะ ถามว่าก็โหดไหม ก็ได้อยู่นะแต่ก็แปลกใจฝั่งตรงข้ามแม่งทำไมไม่ออกตัดเลือดวะมึงมีมาหลอดด้วยอะไรขนาดนี้ หรือว่ามันเป็น eco วะ eco สูงหรือเปล่าวะ ก็ไม่ต้องบอกว่าใคร MVP นะไอ้น้องดูคะแนนด้วย 14.6 14 จุดอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยไม่เล่นด้วยหรอก เอาละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะไปละจ้าเปิดโปร